แย่แน่
อดตายแน่
ถ้ายังสาวอยู่บอกขอไปหาข้างหน้าดีกว่าเผื่อจะมี
ครับ เออ
ถูกอะไรใหม่ๆได้จังหวะดีๆ
ครับ
ถูกไหมครับ
อืม
มันก็อย่างเงี้ยแหละครับ
ครับและอย่างจอยแอนคอยเนี่ยในโครงสร้างแบบนี้นะสร้าง
ครับ
รักษาขยายนี่ เดินเกมไง
ครับ โดยหลักการแล้วเนี่ยสร้างรักษาและขยายเนี่ยนะครับก็มันก็ต้องบอกว่าสอดคล้องกันนะครับ ก่อนที่เราจะสร้างลูกค้าเนี่ยเขาต้องมั่นใจว่าเราจะสร้างลูกค้าด้วยคุณค่าของเราอะไรมีอะไรให้ลูกค้าเนี่ย
อืม
เมื่อสื่อสารไปแล้วเนี่ยรับรู้ว่ามันมีคุณค่าที่ลูกค้าอยากเดินเข้ามาเพราะฉะนั้นการสร้างลูกค้าเนี่ยมันไม่ยากนะครับ
ครับ
คือมันไม่เหมือนกันนะครับถ้ามันคล้ายๆต้องบอกว่าไม่เหมือนกับเวลาที่บอกว่าหนุ่มจีบสาวเนี่ยเปรียบเทียบเรื่องอย่างนี้คนจะชอบมากกว่าและเข้าใจง่ายนะขออนุญาตเปรียบเทียบอย่างนี้ไม่ได้มองว่าเอ๊ะเราจะเอาเรื่องที่
เออ ไม่จีบ
เอ๊ะมันไม่ใช่นะแต่ว่า
เพราะวัยขนาดนี้คงไม่จีบแล้ว
นะครับให้เห็นภาพนะครับว่า
ครับ อ่า
จริงๆแล้วหนุ่มจีบสาวเนี่ยเวลาเขาไปจีบกันเนี่ยเขาบอกคำพูดหนึ่งที่ เป็นที่ฮิตกันเลยนะ
หวานหู
เขาก็จะมีทุกอย่างคำพันพรรณนาบอกโอ้โหดูดีไปหมดแล้วหลังจากนั้นรับรู้มันก็ไม่ใช่ก็เรียกว่าเป็นการไม่นำเสนอคุณค่าที่ไม่แท้จริง
ครับ
อาจเป็นคุณค่าที่จอมปลอม
เออ
หรือถ้าบอกว่าทำไมหนุ่มสาวคนจีนเนี่ยนะเขาบอกว่าทำไมถึงชอบกันแบบค่ำคืนเดียวเป็น one night stand นะฮะจีบกันวันเดียวแล้วเลิก
อืม ครับ
ก็เพราะว่า เหตุผลก็คือเวลาเขานำเสนอก็นำเสนอคุณค่าที่มัน fake ไม่ใช่ fact แต่ต้องบอกว่า Facebook เนี่ยมันมี2ด้านนะ face เป็นคำว่าหน้านะ
อืม ครับ
มันมี2หน้านะเหมือนเหรียญ2หน้า
เออ
มีทั้ง fake และ fact <laughs> นะครับคือทั้งเป็นจริงแล้วก็มันทั้ง
ฮะ
fake ก็โกหกกันได้เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลอินเทอร์เน็ตก็นึกบอกว่าบางครั้งก็ไม่ได้การันตีและเชื่อได้เสมอไปเพราะว่าบางครั้งเอาข้อมูลมามันก็เป็นข้อมูลที่อ้างกันขึ้นมาก็มีเพราะฉะนั้นการสร้างเนี่ยต้องมาจากข้อมูลที่เป็นพื้นฐานที่เป็นเขาเรียกว่า intrinsic value ก็คือ เนื้อแท้ที่แท้จริงก็เรียกคุณค่าที่แท้จริงของบริษัทนั้นๆฉะนั้นถ้าอย่างบริษัทจอยคอยเนี่ยก็จะเอาคุณค่าที่แท้จริงจะบอกอะไรว่าถ้าวันนี้จะสร้างลูกรักษาและขยายเนี่ยนะครับจะต้องบอกว่าลูกค้าที่เราจะสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ย
อืม
เราจะต้องให้ความรู้เพราะฉะนั้นอยากให้ดูสไลด์นี้ครับ
ครับ
เมื่อเราสร้างลูกค้าเข้ามาใหม่เนี่ยนะครับเราก็จะบอกเลยครับว่าเราจะต้องมีเทคนิคในการสร้างความมั่นใจไม่ว่าจะให้คนที่ไปบอกนะครับขั้นตอนก็จะมีขั้นตอนเลยว่ามันดียังไง A ก็คือคนที่ เป็นผู้ที่คอยเป็น advisor คือให้คำแนะนำนะครับ
อืม
ก็คือคนที่พามาเนี่ยพาลูกค้ามา B ก็คือคนที่เป็นสะพานเป็น bridge ก็เป็นคนเชื่อมเช่นเป็น guest speaker และ C คืออะไรคือ upline ที่เป็นลูกค้าเก่าที่อยู่มานานเป็นผู้นำเนี่ยก็พยายามที่เป็น consult นะครับเป็น consultant ก็คือผู้ที่ คอยเรียกว่าให้คำแนะนำฉะนั้นคนที่มาเนี่ย advice ก็คือเป็นคนช่วยเหลือก็พาคนที่ แนะนำมา
ครับ
ที่เป็นลูกค้ามุ่งหวังมาก็มาชวนก็มีเทคนิคการสร้างความมั่นใจก็มีขั้นตอนการว่ามันดียังไงบริษัทก็ต้องนั้นการก็ต้องให้ความรู้ว่าขั้นตอนแต่ละเป็นขั้นตอนเป็นยังไงนะครับแล้วก็เทคนิคการสร้างแรงบันดาลใจเนี่ยนะครับก็ต้องมีเพราะคนบางคนเนี่ยนะครับ
ฮะ
มาด้วยการที่ไม่เชื่อ
เออ
ก็ไม่มีความหวังไม่มีความมั่นใจ ก็ต้องมีขั้นตอนว่าต้องสร้างรักษาขยายเนี่ยก็ต้องสร้างให้เกิดความเชื่อก่อนว่า คนเราทุกคนมีฝันเนี่ยฝันจะเป็นจริงได้ไหมก็ต้องมาจากการค้นหาก็ที่จอยคอยมีอะไรเราต้องให้เขาค้นพบก่อนว่าของเรามีดีอะไร
ก็คือต้องโชว์หน้าตาหน่อยหน้าตักหน่อย
ต้อง ให้เห็นว่ามันดีจริง
พูดลอยๆไม่ได้เหรอ
เพราะถ้ามันดีไม่จริงเนี่ยวันหนึ่งเขาจากไปเหมือนกัน
เออ
ก็ต้องบอกของดีเช่นสินค้าเราดีนะเรามีหลากหลายนะสินค้าในเทคโนโลยีเราออนไลน์นะมีระบบช่วยเหลือนะมีระบบฝึกอบรมนะสอนให้คนเก่งได้นะมีสาขารองรับนะมีระบบแผนการตลาดที่มันสุดยอดที่สามารถทำให้คนเนี่ยนะครับใช้การขยายเครือข่ายและได้ประโยชน์จากเครือข่ายจริงๆมันเป็นวันหนึ่งเมื่อคุณขยายไปมันจะเป็นทรัพย์สินของคุณเพราะการลงทุนกับคนเป็นสิ่งที่คุ้มค่าที่สุดเพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าในเครือข่ายของท่าน เป็นคนที่มีคุณภาพจากการที่เรามีระบบเชิงคุณภาพที่ทำให้คนที่เข้ามาฝึกอบรมเนี่ย
อืม
ไม่เก่งก็เก่งได้เนี่ยกอบกับคุณค่าของบริษัทไม่ว่าจะเป็นสินค้าบริการแผนการตลาดเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของสาขานะครับเรื่องของระบบฝึกอบรมทั้งหมดเนี่ยแล้วก็แบรนด์ของเราเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยคุณเชื่อไหมว่าที่นี่มีอะไรต้องให้เขาค้นพบก่อนเมื่อค้นพบแล้วก็เกิดความหวังและเกิดความเชื่อเขาก็จะไปวางแผน
ครับ
เหมือนคนเราถ้าไม่เชื่อก็ไม่วางแผน
ฮะ
เชื่อว่าดีก็อยากจะลงทุนก็วางแผนลงทุนเมื่อวางแผนเริ่มเสร็จก็เริ่มจะกำหนดเป้าหมายว่าจะมียอดขายจะโตเท่าไหร่จะรวยวันไหนนะฮะ
อืม
กำหนดเป้าหมายได้
อย่างผู้นำนี่ต้องกำหนดด้วยเหรอแบบนี้
ต้องกำหนดครับ
อืม
แล้วเทคนิคอะไรอีกครับนอกจากการกำหนดแล้วเนี่ยทำไมไม่กำหนดเพราะถ้าก็ไม่กำหนดมันจะเลื่อยเฉยมันลอยไปเรื่อยๆพอสัก
ทำไปเรื่อยๆไม่มีจุดหมาย
อะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่มีเป้าหมายพอทำสักพักเหมือนจะเดินทางไปไหนสักพักหนึ่งเนี่ยนะครับบอกว่าจะไปเชียงใหม่3
เออ
เดือนยังไม่ถึงครึ่งทางถามว่าจะเดินต่อไหม
ครับ
เพราะไม่มีการกำหนดว่าจะไปเมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่เหมือนเราเนี่ยถ้าเดินทางเนี่ยบอกเขานั่งเครื่องไปอเมริกาเนี่ยใช้เวลาเมื่อก่อนก็บอกเป็นวันเลยนะ
ก็เป็น เออ ครับ อืม
เดี๋ยวนี้ดีหน่อยก็ไม่ถึง20 ชั่วโมงประมาณสัก 17-18 ชั่วโมงก็ถึงแล้ว ถามว่า 17-18 ชั่วโมงเนี่ย
เหนื่อย
เหนื่อยไหม
เหนื่อยเหมือนกันก็ไม่ได้ไปไหนเลย
นั่งไปสักครึ่งทางนี่ดูเวลาแล้วถึงตรงไหนแล้วถูกไหม
ไม่ได้เดินไปไหนเลย ครับ
นี่ก็กลายเป็นปัญหาแต่ถ้าก็มีการกำหนดเป้าหมายว่าถึงเมื่อไหร่อย่างน้อยสบายใจว่าถึงแน่ๆ
อืม
แต่ถ้าไม่กำหนดเป้าหมายชักไม่แน่ใจ
เลื่อนลอย
จะไม่อยากทำนะครับ
อืม ครับ
นั้นการสร้างแรงบันดาลใจก็เป็นเรื่องอีกเรื่องนี้สำคัญนะครับนี่คือการสร้างให้คนคนนั้นมีความรู้แล้วก็มีความมั่นใจนั้นการสร้างคนเนี่ยเมื่อเราสร้างให้ลูกค้าเข้ามาก็ต้องสร้างจากสิ่งเหล่านี้ครับ แล้วสร้างแรงบันดาลใจเสร็จแล้วก็ต้องมีการสื่อสารขั้นตอนการต่างๆเนี่ยนะครับก็อยู่ในช่องทางนี้นะครับก็ว่าการสร้างให้มีความรู้เนี่ยการสร้างเนี่ยทำยังไงบ้างทางผ่านทั้งช่องทาง Facebook ก็ได้นะ Face to Face Face ก็คือไปบอกกับเขาตัวต่อตัว
ตัวต่อตัว
และหรือว่าจะบอกว่าจะผ่านการบอกปากต่อปากหรือว่าจะบอกจากทาง PC to PC ก็ Computer to Computer ที่ผมพูดไปแล้วว่า Facebook นะครับ
อืม
หรือจะสื่อสารโดยระบบ Social Network จาก Social Network จาก Facebook แล้วยังเดี๋ยวนี้ยังมี Line
ครับ
นะครับมีเยอะแยะเลยนะแทงโก้ก็มีเยอะแยะหมดเลยเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการสื่อ่สาร
เต็มไปหมดเลย ผมแต มีเยอะมากนะ
ครับนั้นก็ช่องทางการสื่อสารก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็การเรียนรู้เพื่อทำกิจกรรมว่าจะไปชวนคนยังไงสร้างคนยังไงทางการจัดประชุมที่บ้านนะเทคนิคการพูดแบบไหนทำให้คนเนี่ย
ครับ
เชื่อมั่นแล้วก็เชื่อถือในสิ่งที่เรามีทั้งหมดนี่ก็สร้างลูกค้าให้เกิดเป็น
ครับ ครับ
นักขายหรือว่าเข้ามาเป็นลูกค้าเป็นเครือข่ายของบริษัทได้นะครับ
อย่างกิจกรรมล่าสุดของจอยแอนคอยเนี่ยเป็นไงบ้างฮะ
ครับ ผมเองก็เราเองก็สร้างกิจกรรมนะครับอย่างวันที่ 28 นะครับ
คือพื้นฐานเนี่ยกิจกรรมเนี่ยท่องเที่ยวประเทศนู้นประเทศนี้
ครับ เรามีฮะ
อันนี้พื้นฐานอยู่แล้ว
พื้นฐานเนี่ยเรามีกิจกรรมเนี่ยนะตั้งแต่เทคนิคต่างๆเนี่ยนะครับเรามีฝึกอบรมแล้วนี่ก็คือส่วนหนึ่งของหลักสูตรที่ฝึกอบรมว่าถ้าจะสร้างให้คนคนนั้นเก่งเนี่ยถ้าเข้ามาแล้วเนี่ย
อืม ครับ เออ ครับ ต้องอ่า
เราสร้างลูกค้าให้เป็นคนเก่งเนี่ยเราสร้างเขาโดยการให้เขามีความรู้เมื่อเขามีความรู้เขาก็บริโภคแล้วเมื่อเขาบริโภคเขาสนใจอยากทำธุรกิจ เขาก็ตั้งใจที่จะเรียนรู้ทุกเรื่อง
ครับ
และถ้าเขาเก่งเขาก็จะขยายธุรกิจได้เองถูกไหม
อืม ครับ
นั้นก็จะมีเทคนิคอีกก็คือรักษานะครับทำยังไงลูกค้าเมื่อเรียนรู้แล้วทำมาแล้วก็ต้องมีการรักษาอีกว่าถ้าเขาเรียนรู้เข้ามาเป็นลูกค้าแล้วจะรักษาเขายังไงก็ต้องมีการทำการประเมินทำ evaluate นะครับ evaluation ก็คือการทำ daily report ตรวจสอบทุกวันว่าประเมินซิยอดขายเป็นยังไงเราเติบโตไหมเป้าหมายที่ตั้งไว้3 เดือน 6 เดือนมันยังอยู่ในเป้าหมายอะไรที่ทำให้มันเป็นปัญหาที่มันไม่เป็นไปตามเป้าหมาย
ครับ
นั้นก็ต้องศึกษาปัญหาของลูกทีมปัญหาของการทำงานการบอกการไปชวนคนไปขยายไปขายสินค้าแนะนำเนี่ย มันเป็นไปตามกลยุทธ์และเป็นตามวิธีการที่ถูกต้องหรือไม่อันนี้ก็ต้องมีการสอนกันนะครับ
ครับ
แล้วก็การสร้างความเชื่อโดยการสื่อสารนี่ก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคนไปพูดเนี่ยพูดให้ตายคนก็ไม่ซื้อเพราะว่าไม่ได้มีขั้นตอนการสร้างวิธีการว่าจะพูดยังไงให้คนเชื่อมันต้องมีหลักการเปรียบเทียบการนำเสนอแบบไหนถึงจะให้คนเนี่ยเกิดความเชื่อนะครับแล้วก็การจัดทำ
อ่า
House Meeting ก็เป็นกลุ่มเล็กๆเนี่ยนะครับเพื่อให้ คนที่สำเร็จมาแบ่งปันประสบการณ์ก็คือทำให้คนที่ไม่เข้าใจเนี่ยให้เข้าใจเพราะบางครั้งในคนทำงานไม่เป็นเนี่ยสร้างเขามาแล้วแต่เขาอยู่ไม่ได้เพราะเขาไม่เข้าใจวิธีการทำงานก็ต้องมีการคุยกันเพื่อให้แลกเปลี่ยนว่าคนนี้คุณทำไมคุณสำเร็จทำไมคุณเก่งคนนี้คุณทำได้อันนี้ก็มาแชร์กัน
ครับ
นะครับนั้นก็อีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องการสร้างแรงบันดาลใจคงอยู่เสมอเพราะเป็นเรื่องของสิ่งที่ทำให้ลูกค้าเนี่ย ยังมีความ มั่นใจว่า วันนี้ถ้าเขามีฝันเขายังสามารถสำเร็จได้จริงไหมบางครั้งคนเราจิตตกเนี่ยนะครับ ก็ต้องกลับไปดูเรื่องเดิมๆว่ามันยังโตไหมยังมีคนโตไหมเขาขายได้ไหมคนอื่นเขาขายได้ทำไมเราขายไม่ได้เพราะบางครั้งเนี่ยพอตัวเองไปขายไม่ได้จิตตกเลิกขายดีกว่า
ครับ
จริงๆเราไม่เคยสำรวจตัวเองก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่ทำอยู่มันผิดพลาดยังไงเห็นไหมก็ไปฟังคนอื่นบ้างนะครับ
เออ ครับ
แล้วก็กลับไปเรียนรู้ใหม่ๆบางครั้งคนเราเองก็รักษาทำไมฉันถึงไม่รอด ก็แน่นอนครับทุกศาสนาเขามีวิธีการนะทำไมคน ศาสนาอิสลามเนี่ยครับเขามีความมุ่งมั่นสูงเพราะว่า วันหนึ่งลองคิดดูสิ วันหนึ่งต้องว่าไงเหมือนบ้านเราสวดมนต์อะนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วคริสต์เขาไม่ได้ไอ้ทางอิสลามเขาไม่ได้สวดมนต์เขาเรียกว่า
อืม ละหมาด
ต้องละหมาดทุก
วันละ4-5 ครั้ง
นะครับ
ฮะ
แล้วอย่างทุกวันศุกร์ก็ไป
ครับ
สุเหร่าอีกนะครับต้องไปเข้าสุเหร่าไปสวดมนต์ไปอะไรก็แล้วแต่ฟังคำสอนเนี่ยเพราะฉะนั้นคนเราอยู่กับการเรียนรู้ใหม่ๆการศึกษาข้อมูลเดิมๆซ้ำๆเนี่ยทำบ่อยๆก็เกิดความเชื่อมั่นพอเชื่อมั่นก็ไม่ทิ้งเห็นไหมก็รักษาไว้
อืม ครับ อืม
ก็เหมือนกันการรักษา ทำงานกันเป็นทีมเนี่ยก็เป็นหัวใจเพราะบางครั้งไปทำงานโดดเดี่ยวนี่ก็อาจจะตายได้เพราะว่าตายที่นี่คือหลุดไปจากวงจรขององค์กรก็มีปัญหาเห็นไหมก็มีปัญหานี่ก็เป็นกิจกรรมโดยรวมนะครับ
ครับ ฮะ
เพราะเวลาก็กระชับมานะฮะผมจะสั้นๆนิดนึงว่า
อ่า ครับ
ในส่วนการขยายเนี่ย เทคนิคก็คือการดูแลทีมงานการทำความให้เข้าใจตรงกันเครื่องมือทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดสิ่งเหล่านี้เนี่ยทำยังไงให้เขาใช้ทรัพยากรเพราะบางครั้งคนก็ ทำงานโดยไม่ได้ใช้ทรัพยากรไม่ได้ใช้เครื่องมือในการขยายถ้าจะขยายก็ต้องมองว่าวงกรมีอะไรที่เป็นทรัพยากรเป็นเครื่องมือเอาสิ่งเหล่านั้นแหละไปขยายต่อเพราะฉะนั้นที่พูดมาเนี่ยบริษัทมีคุณค่าอะไร มีเทคนิคการขยายยังไงรักษายังไงก็เอาเรื่องของการสร้างการรักษาเนี่ยไปทำการขยายต่อเพื่อให้เกิดการบริโภคเกิดการขยายธุรกิจโดยไม่รู้จบนี่ก็เป็นรูปแบบของคำว่า
ครับ
CRM ทั้งหมดครับ
ครับอย่างที่ดรกล่าวมาทั้งหมดนะท่านผู้ชมครับเป็นแค่ออเดิร์ฟเท่านั้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไปเรียนรู้จริงๆก็ต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยเพื่อที่จะเข้าใจแตกฉานแต่ถ้าเกิดท่านต้องการประสบความสำเร็จ ใช้เวลาสักชั่วโมง2ชั่วโมงเรียนรู้ ดีกว่าไปทำอย่างอื่นหลายๆชั่วโมงนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณครับดร.สมชายหัตถลีลานะครับประธานกรรมการบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัดครับขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวช่วงต่อไปพบกับรวยเลือกได้พักครู่เดียวครับ
ผู้หญิงกับภายในมักมีปัญหาที่แก้ไม่ตก ค้นหาคำตอบดีๆ ได้ที่ Clio Plus สารสกัดจากธรรมชาติ โดยสมุนไพรหลากหลายชนิด Clio Plus คืนความมั่นใจให้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบ ผลิตโดยบริษัท Natural Herb Industry จำกัด จัดจำหน่ายโดย Joy Coin โทร 02 975 5858
โอกาสดีๆ ที่มีให้ไม่รู้จบจาก Joy and Coin เพียงแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อจะแปลทุกรายจ่ายของคุณให้เป็นรายรับได้ง่าย ๆ ค่ะ ด้วยสาขาที่สะดวกสบายและทันสมัยนะคะ ทั้ง Joy and Coin และ Gen Z Shop ห้างขายตรงสะดวกซื้อ Modern Trade รายแรกของเมืองไทย พร้อมเปิดให้บริการแล้วทั่วประเทศค่ะ
ๆใหม่ๆ แค่ลองก้าว
นอกจากนี้นะคะยังเพิ่มช่องทางการสั่งซื้อสินค้าผ่านทางแคตตาล็อกและ call center ยินดีให้คำแนะนำตอบทุกคำถามที่คุณอยากรู้นะคะ บริการสะดวกสบายจัดส่งสินค้าให้คุณได้ง่ายๆ ถึงที่บ้านค่ะ
เปลี่ยนชีวิตที่ยากเกินไป ให้มันง่ายขึ้นตามใจต้องการ เพียงลองมาจอยมาก็อาจ
สินค้าที่มีให้เลือกกว่า 10,000 รายการ ครอบคลุมทุกหมวดหมู่ที่คุณต้องการ
ชีวิตให้พบสิ่งใหม่ ที่สดใสและเจอวันที่ดี
ทั้งสินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าเกษตรกรรม นวัตกรรมใหม่ๆ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ผลิตภัณฑ์ความสวยความงาม ผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถยนต์ รวมถึงประกัน
จะรอช้าทำไม
ไม่ว่าคุณต้องการอะไรนะคะ ที่นี่จอยแอนคอยตอบสนองทุกความต้องการของคุณค่ะ โอกาสในการสร้างรายได้และอาชีพที่มั่นคงรอคุณอยู่ เพียงแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อนะคะ มาเป็นครอบครัวจอยแอนคอยกับเราสิคะ
ต้องการ
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา JNC สร้างโอกาสของ